แอปพลิเคชันด้านการเงินดีๆ ที่เรียกได้ว่าผมใช้มา ห้าถึงหก ปี และทำให้ผมรวยเปลี่ยนหลัก เชื่อว่าใครต่อใครหลายคนคุณต่างก็รู้ดีนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเครื่องมือทางการเงินมันมีเยอะมากๆ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนและผมก็ใช้กับตัวของผมมากว่า ห้าถึงหก ปีแล้ว แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมันมีชื่อว่า Money Manager นะครับต้องบอกว่าในรูปที่คุณกำลังเห็นอยู่ Money Manager เนี่ยที่ผมใช้นะมันจะมีแบบคาดสีแดงด้วยเนาะมันจะมีทั้งตัวฟรีแล้วก็ตัวเสียเงินนะปกติเนี่ยตัวฟรีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมีโฆษณาเกิดขึ้น แล้วก็มันสามารถ add บัญชีนะครับที่เป็นแบบบัญชีทั่วไปออมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ผมจำความได้เนี่ยมันจะ add ได้อยู่ประมาณ สามถึงห้า บัญชี แต่ถ้าเป็นตัวเสียเงินเนี่ยคุณจะสามารถ add ได้แบบไม่จำกัดนะครับโดยที่ตอนผมจ่ายผมจ่ายสำหรับ iOS เนาะผมจ่ายอยู่ เก้าสิบเก้า บาทนะมันจะสามารถนะครับที่จะใส่ข้อมูลครับในส่วนของรายรับรายจ่าย สมมุติว่าวันนี้เนี่ยคุณเนี่ยไปใช้จ่ายอะไรมา ก็สามารถ add บันทึกเข้าไปแบบเรียลไทม์ได้เลย หรือว่าคุณมีรายได้อะไรเข้ามา คุณก็สามารถ add เข้าไปได้ด้วย เช่นเดียวกันนะและที่สำคัญมันสะดวกมากๆเลย เพราะว่าแอปตัวนี้เนี่ยพอตกสิ้นเดือนเนี่ยคุณ add ข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะสรุปเป็นกราฟมาให้คุณเลยนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่คุณใช้จ่ายจริงๆเนี่ยมันเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ตามกระปุกต่างๆ ที่คุณได้แบ่งเอาไว้นะครับและที่ผมชอบมากที่สุดคือแอปตัวนี้มันไม่ใช่แค่บันทึกรายรับรายจ่าย แต่มันสามารถบอกกำหนดให้กับคุณได้เลยนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าคุณใส่ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือหนี้สินเข้าไปเนี่ยตัวของคุณในวันนี้คุณมีทรัพย์สินหรือหนี้สินสุทธิแล้วเนี่ยหักลบกลบหนี้กันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าแอปตัวนี้มันเจ๋งมากๆ ถ้ามีโอกาสนะก็ลองไปเล่นแอปตัวนี้กันดูนะครับ และผมเชื่อว่าถ้าคุณทำมันทุกวันอย่างที่ผมใช้งานนะคุณจะเป็นหนึ่งคนที่มีการเงินที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าชอบคลิปคลิปนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมผ่านการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ เราไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม